สวัสดีค่ะ พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel อีกแล้วค่ะ มื้อนี้มากับเด็กน้อยหนึ่งคน กับตุ้มตามหนึ่งตัว <laughs> ไอ้ตุ้มตาม ตุ้มตามเขามาน้ำจ้ะ ตุ้มตามนางมาน้ำ อยู่ข้างหน้า ว่าเลี้ยงไปทงน้ำมวนปัน เตเฮ็ด ไปหยังไปหยังจ้าไปหยัง ชกกระปกเด้ออย่าไปเล่นเด้อ มาเล่นที่เดิมที่เก่า ที่เก่าเวลาเดิม เอาลองไปหยอกมันเด้อ ลองไปหยอกไอ้ตูมตามเรียกสิเรียกตูมตาม อย่าไปใกล้มันนะ ช่วยเติมเสียงให้ได้ยิน <laughs> ตุ้มตามไปแล้ว บ๊ายบายตุ้มตามเด้อ อย่าไปอย่าไป
แม่อยากไปหาแม่กลับ
ไม่ไปหรอกลูกมันมีแต่หมักหญ้าเห็นไหมน่ะไปไม่ได้
น้ำตุ้มตาม
<laughs> ไปน้ำตุ้มตามไปทำไมเรียกตุ้มตามกลับมาตามตามตาม
ตุ้มตามกลับมา
ตามตามเรียกกลับมาตามตาม ตาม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  นั่นมาแล้วมาแล้วตาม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  ตาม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 มามามา ไอ้ตามไอ้ตามไอ้ตาม อ้าวเจอจริงจริงจริงเจอจริงจริงเจอ ไอ้หมีไอ้หมีโน่นไอ้หมีไอ้หมีมา น้องพิมมี่กลัวไอ้หมีจ้า ตาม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  ตาม
มามามาเดี๋ยวรถชน มามาเดี๋ยวรถชน
ดึงเดอะดึงดึงดึงเดอะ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 ดึงดึงสวัสดีค่ะเหรอ สวัสดีค่ะหนูเสื้อ
พิมมี่
เด็กหญิงพิชยวดี อยู่อนุบาลสองแล้วค่ะตอนนี้สี่ขวบหกเดือนค่ะ เตอะ น่าเรียกไอ้หมีหมีหมี หมี บักหมี ตูมตามมามามา ไปน้องพิมพ์ยางกลับไปให้บักตูมตามมา
รถมันมาแล้ว
เออน่ะตูมตามรถมาเอ้ยไม่มีกลัวไปแล้ว ตูมตามอ่ะ มันไปทำไมอ่ะมันน่ากลัวมันมีแต่รถ นะ พี่นาเดียน่ะเสียงพี่นาเดีย
มีหมาน้ำ
อืมเห็นไหมนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วตาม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 
รถมาแล้ว
พี่นาเดียน่ะ เอิ้นมึงพี่นาเดีย ใส่หมวกสิคะมันเฉย โต๊ะอะดึงดึงโต๊ะดึงดึงโต๊ะอะดึงดึงโต๊ะดึงดึงธรรมชาติข้าวเขียวขจีแล้วเด้อจ้า เดือนเจ็ดแล้วข้าวเริ่มงามแล้วจ้า
มามา
มีน้ำอยู่ปีนี้มีน้ำปีนี้มีน้ำ ปีนี้ไม่เท่าไหร่
อีดำมา อีดำมา
น่ากลัวไง ตัวที่เจ็บขาที่โรงเรียนแม่นบ่ แม่นบ่
มันก็ได้จังสิ
เด้งเด้งเด้ง เอิ้นตุ้มตามแล้ว
ตุ้มจับ
ตุ้มตามกับไอ้หมี
ไอ้มีมาทางตุ้มตาม มาเดี๋ยวรถชน เดี๋ยวรถชน
รถอะไรชนคะ
แล้วพี่นาเบียค่ะ
รถพี่นาเดียเหรอ พูดกับผู้ใหญ่ต้องพูดมีหางเสียงด้วยนะคะ
ค่ะ
เรียกแม่กาบค้าดิ
แม่กลับค่ะ
เรียกแรงๆนุ่นแม่กาบนั่น
แม่กลับค่ะ
เอ้ย <laughs> ตุ้มตาม ให้ตุ้มตามไปซ่าอยู่ฝั่งโน้น ตุ้มตามนางไปซ่าอยู่ เตอะดึงดึงเตอะดึงดึง มื้อนี้นางอารมณ์ดีเด้อจ้าพอนางอาบน้ำตอนเที่ยงเย็นดีสบายไหม ช็อตเด็ดค่ะช็อตเด็ด เย็นดีสบายปะ
แม่แล้ววิ่งเช่นกัน
วิ่งแข่งกันยังไงลูก
ถึงนี่แหละ
ไป
หนึ่งสอง
สองสามไป
สามไป
<laughs> หนึ่งสองสาม กลับมา พานางมาออกกำลังกายไป วิ่งไปหนึ่งรอบไปไปอีกหนึ่งสองสาม รอบที่สองไปอีกไปอีก กลับมากลับมารอบที่สอง เอากี่รอบ
สิบรอบ
ไปอีกเลยปิด ไป ปิด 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 เมื่อยแล้วปิด เมื่อยยัง เมื่อยยัง เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วก็พอ ลมเย็นเย็น เสียงอะไร เสียงอะไร
ตึม ตึม
เสียงอะไร
ตึม
เสียงอะไร
ปู
เสียงประตู
ตึม ตึม ตู
ประตู
ตูก็ ใครเอามา แม่ค่ะน้องพี่ไปนู่นนี่แม่พี่ก็ปิดประตูแม่
เอาปิด เอ๊ะกับ <laughs> พี่มิ เย็นดีบ่ค่ะ
สายลุง
สายลุง โอ้ ไม่ใช่จรวดจรวด ท้องฟ้าเมืองท้องฟ้าตอนเย็นเด้อค่ะเอาโฟกัสเหือ สวยจังเลย ท้องฟ้า ข้างของฟ้าข้างบนก็สวยงาม ข้างล่างก็สวยงาม คือ คืออะไรเนี่ย เข่าเข่าผู้ใดเข่าย้ายกาบบ่ เข่าย้ายกาบ อันนี้เข่าย้ายพิมพ์ นี่อย่างนี่มากอดแม่ทำไมนี่ มากอดแม่ทำไมนี่ เด็กน้อยนี่ มากอดแม่ทำไม กอดแม่ทำไมลูก นะกอดแม่ทำไม
เราความเราทั้งหมดเลย
<laughs> ปากหมานจริงๆ อ้าว ก้าวไปข้างหน้า นี่ทำเหมือนแม่ ก้าวไปข้างหน้า เบี่ยงมาข้างๆ เข้ามา ก้าวออกไป เบี่ยงมาข้างล่าง แล้วก็ก้าวเข้ามา X and down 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 เอาทำดูสิ X
อันดา
ทำสองแขน X and down X and down เอาทำดิ
เอ็ก อัน ดา
and down X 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 and down ยกมือขึ้นทั้งสองมือขึ้นสูงสูงขึ้นสูงสูงสุด แล้วก็ก้มลง แต่หัวเข่า แล้วก็ยกมือขึ้นสูงๆแล้วก็ก้มลงแต่หัวเข่า ยกขึ้นแต่หัวเข่า ยกขึ้นแต่หัวเข่า ยกขึ้นแต่หัวเข่าพ่อ เดินเร็วงั้นเดินก่อนแม่ เดินเร็วเดินแบบนี้ลูก X and down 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 ถอยกลับมา เดินดีๆ วิ่งเล่นสนามเด็กเล่นเลยอะ ใช่ไหม มีสนามเด็กเล่นไหม
มันมีอะไรนะ
โอ้ไม่มีสไลเดอร์ เป็นหยังเมียไป เออลุกนั่งลุกนั่งเร็ว sit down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  <laughs> อันนี้ปลาย่าพระเยกุ้ม
ไปย่าดัง
ฮะ
ไปย่าดัง ไปย่าดังไปย่าดัง
ป่าย่ายายนางนู่นของยายนางอันนี้ของตากุ้ม อันนี้ข้าวตาทราย อันนี้ข้าวยายกาบ ยายกาบนี่ข้าวยายกาบเพนะจากไรวะ
หนึ่ง
สิบเดี๋ยว ประมาณนั้นประมาณสามไร่ สิบสองไร่ ยายกาบทำสิบสองไร่ได้นี่จ้ะ ข้างล่างเป็นของน้องพิมพ์
เย่
ตรงกระท่อมน้อยปลายนา
เย่
โอเคบอ
โอเค
ให้ปงอยู่
น้องพิมพ์เป็นหลานสิ
จ้า
น้องพิมพ์เป็นลูกสิ
น้องพิมพ์เป็นเหลน เป็นเหลนยายเต้ เย็นดีบ่จ้า เฮ็ดหยังลูก
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย Exercise up and round up and round เอา อึบ หนึ่งอึบ สองอึบ สามอึบ สี่อึบ ห้าอึบ อึบเอาทำทำแบบนั้นโดนโดนมึงเฮ็ดโดนโดนเฮ็ดโดนโดนเดี๋ยวแม่นับก่อนให้ถึงสิบ เฮ็ดดีๆขาตรงๆลูกขาตรงๆอ้าวนับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สี
สี่
่
ห้าหก
หก
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปดเก้าสิบโอเค
สิบ
โอ้
หนึ่งสอง
สอง
สา
สาม
มสี่
สี่
ห้า
ห้าหก
หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
โอเคแล้วท่าไหนอีกคุณครูสอนท่าไหนอีก
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก่งมากค่ะ แล้วท่าไหนอีกคะ
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก่งมากค่ะ แล้วท่าไหนอีก <laughs> กางเกงรุด ดึงขึ้นดีๆก่อนกางเกงอ่ะทำดีๆสวยๆลูก เดี๋ยวแม่จะส่งหนูไปเรียนโรงเรียนกีฬาโดยเฉพาะทีมชาติให้ติดทีมชาติไทย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก่งมาก ท่าไหนอีกลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม ท่าไหนอีก บิดเอว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ท่าไหนอีก
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เก่งมาก มีกี่ท่า
หลายท่า
ท่าไหนอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตบหน้าตบหลังดิ
หนึ่ง
ไม่ใช่ยื่นมือไปตบกันข้างหน้า สองอันตบ
หนึ่ง
แล้วก็ข้างหลังเออ
สอง สามสี่ห้าหก
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
เจ็ด
นั่นแหละ
แปดเก้าสิบ
เก่งมาก อย่างนั้นเลย
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่าทำอย่างนั้นไม่ดี ไม่ดี หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามสี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้าสิบ
เก้า สิบ กางแขนออก
หนึ่ง
กางแขนทั้งสองแขน
สอง
เออ
สาม
เออ
สี่
เออ
ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบ
อ้าว ท่าไหนอีก
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ผู้ใดอยากลดความอ้วนก็ทำตามน้องพิมมี่ได้เด้อค่ะ น้องพิมมี่บ่หวงสูตรค่ะ อ้าว ท่าไหนอีก น้องพิมมี่บ่หวงสูตรค่ะ น้องพิมมี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค ทำให้ร่างกายแข็งแรงบ่
ได้แข็งแรง
แล้วท่าไหนอีกอ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
อืม ท่าไหนอีก
หนูพี่อยากรู้ท่าอันที่มันเป็นท่ายืนตรงไหม
อ้าว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค แล้วท่าไหนอีก ครูใดสอนนี่ครูใดสอน
โอ้ หลายทุกอย่างเลย
ครูหลายทุกอย่างนี่ครูใดเนี่ยคุณครูชื่ออะไร
ครูนิด ครูเทียนครูมด ครูนุช
ครูอ๊อฟ
ครูอัพ
ครูกิ๊บ
ขอ ครูจิ๊บ
ผอพายับ
ขอพายัก
คุณครูใดสอนท่าเต้นท่าออกกำลังกาย
คุณครูนี่กับคุณครูเทียน
โอเค คุณครูหุ่นดีบ่
คนดีมาก
คุณครูสวยไหม คุณครูน้องพิมพ์ยางสวยบ่ โอ้ยมือหลังเอาออกกล้องเนี่ยเด้อ <laughs> รองเท้าหลุด หายเหนื่อยยัง
หายแล้ว
เอาท่าไหนอีก จ็อกกิ้งเลยจ็อกกิ้งเบาๆจ็อกกิ้งเบาๆทำยังไงเออ จ็อกกิ้งเบาๆจ็อกกิ้งเบาๆจ็อกกิ้งเบา
อามันพายุข้างล่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะ อ่าโอ้โหจ็อกกิ้งเบาๆเหนื่อยไหมคะ
ได้แล้ว
เหนื่อยปะค่ะ
ได้แล้วนะภาพ
จ้าจอยแล้วอุ้ยแข็งแรงพร้อม อุ้ยเด็กหน่อยแม่อือหือ เด็กน้อยแข็งแรงนะคะ
ห้ามถือแม่ภาพลิงนี้ ห้ามถือแม่ภาพ
ห้ามถึงแม่ภาพเหรอ
ห้ามถือไม่ยังมวน
เอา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 
ไม่บุดู
แป๊ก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 เอา เอาสามซ่าสามซ่าขอสามซ่าแป๊ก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 นั่นไงสิบโล
ว่าปีไหนนะพิมพ์
อุ้ยกับบ่ได้ขออยู่ไกลๆเนาะ
แม่พาพาไปขออยู่ไกล
ว้ายรอให้หนึ่งมาก่อนค่อยไปขออยู่ไกลแป๊ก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  อ๋อขอสามซ่าเฮ็ดจังไดยกมือขึ้นสามนิ้วอ้าวหนึ่งสองสามอ้าวแป๊ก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  นั่นไงพี่คิวขอแล้ว
ๆผู้ใดขอ
พี่คิวพวกพี่คิวแน่ๆเลย
แต่ว่าไม่ขอให้พิมพ์น้ำ
จ้าแป๊ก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 มาซ่อ
พี่คิ้วไปใส่ล่ะ
น นู่นยายกาบยืนเท้าสะเอวอยู่นู่น นู่นยายกาบ
เอาพี่คิ้วไปใส่อัน
อันนี้ยายกาบ
เดินมา
รถใคร โอ้โหทำไมมาแรงแท้ โอ้โหพี่น้องพี่น้อง รถมาอย่างแรง
ไม่เหลือตรงนี้
รถมาอย่างแรง <laughs> รถมาอย่างแรง รถมาอย่างแรงก็ไม่เจอพ่อใหญ่แรมอีกพ่อใหญ่แรมไม่อยู่นะเจ๊ะ เอ้าแป๊ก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 
แม่สามสาวคุ้มไหม
สามสาบ้านนี่มาดอกลูกรถ สิบแปดล้อเขาเสือสีม้าได้เขาก็ต้อง ขนของมาพร้อม <coughs> เอาเอา พญซาอิด อ่ะแป๊ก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  เด็กน้อยผู้น่ารัก พี่มี่
แจ๊
พูดดีๆลูกพี่มี่
แจ๊
เวลาผู้ใหญ่เรียกต้องทำยังไงลูก <laughs>
มันจะได้ยินเสียงเด็ก
เอาแป๊ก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 
ว่าคิว
ไม่ใช่คิว ตะกิ้งเรียกพ่อใหญ่ซาอีดขี่รถเมื่อกี้
ได้ยินเสียง
หวัดดีค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เห็นโต
จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคลิปในเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจที่ได้เฮ็ดคลิปออกมา ถ้ายังไดกติชมได้เด้อจ้า บ๊ายบายแล้ว
ถ้าผู้ใดไม่อยากอ้วนต้องออกกำลังกาย
จ้าเอาอันเอาฝากคลิปนี้ไปเป็นคลิปออกกำลังกายเด้อจ้าเฮ็ดตามน้องพิมพ์ได้เด้อจ้าเอามาบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย